ส่วนบ้านี่มันนีก็มาเห็ดกแตงเป็ดกินนะเนื่จากว่าบันยากาศดีๆสรับข้มาเห็ดกแตงเป็ดกินแล้วก็หลังนี้จะเดี่ยวประตูอะไรแบบฮะใหญ่เลยจบ็ปแล้

เสียบโลดบ้านนี่เสียบเลดบ้านนี่